ส่วนผู้ที่รับผลกระทบนะคะจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดนั้นก็ได้ทยอยเข้าให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะเพื่อเป็นหลักฐานรับเงินช่วยเหลือเยียวยา บรรยากาศที่สถานีตำรวจภูธรมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดทยอยเดินทางมาแจ้งความนะคะลงบันทึกประจำวันกันอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นหลักฐานประกอบการขอรับความช่วยเหลือเยียวยาโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าประจำหน่วยวันละ ยี่สิบ นายคอยให้บริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันค่ะ
ส่วนยอดเงินบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะเลขที่บัญชี เก้าศูนย์ห้า สาม หกหกหนึ่งสองสอง ศูนย์ ซึ่งมีเพียงบัญชีเดียวนะคะเพื่อนำเงินดังกล่าวไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นยอดเงินณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะตอนนี้รวมทั้งสิ้น สองล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้รับผลกระทบนะคะในการบริจาคนั้นเรามีเลขบัญชีที่ขึ้นทางหน้าจอนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่จากต้องการช่วยเหลือก็แคปหน้าจอไว้ได้เรามีบัญชีเดียวนะคะเน้นย้ำว่ามีบัญชีเดียวและเป็นบัญชีของทางจังหวัดนราธิวาสเท่านั้นนะคะบัญชีอื่นไม่ใช่นะคะไม่อย่าไปโอนนะคะและที่สำคัญกว่านั้นนะคะถ้าเกิดใครที่สะดวกในการที่อยากจะมอบสิ่งของนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อุปโภคบริโภคก็ขอให้เป็นสิ่งของอุปโภคบริโภคที่สามารถจะเป็นอาหารแห้งและก็มีตราสัญลักษณ์ฮาลาลนะคะเพราะว่าชุมชนที่รับผลกระทบส่วนใหญ่ก็เป็นชุมชนชาวมุสลิมด้วยหรือว่าใครจะบริจาคเสื้อผ้านะคะก็เน้นเสื้อผ้าขอเป็นมือหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่ามือสองเนี่ยเขาก็จะสถานที่ในการที่จะนำไปซัก
อืม
อาจจะไม่สะดวกและที่สำคัญก็คือในเรื่องของโรคหรืออะไรที่อาจจะติดมากับเสื้อผ้ามือสองตรงนี้มันอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะส่งผลกระทบด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นเสื้อผ้าก็เป็นเสื้อกางเกงขายาวแขนยาวให้เหมาะกับทางศาสนาอิสลามด้วยหรือว่าเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ
ยากซะไม่สะดวก อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ